แล้วบานนี้ทั้งเบิดสี่คัน และบรรยากาศมันมืด นั่นคือความเสี่ยง มันมีแต่ดินทราย มันเป็นขี้ตมนะ
ระวังทากนะครับเด้อ
ทากดูดื้อ
อืม
มี พัดอีกแล้วว้าย
น้ำเช็คไม่ต้องห่วงจอดดู หันเอาเจ็ดสี่สิบเจ็ด
หัวหน้าผมไม่เป็นร่องหน้าเหมือนกันแล้วก็ลอดเขานี่มา
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ไอ้วัวนี่สงสัยดื้อ
นะครับวัวโดนคดีครับ เขาก็เลยเอาไม้มัดใส่คอไว้ แสดงว่าวัวตัวนี้มันดื้อใช่ไหมครับ ก็ประเภทพันธุ์เดียวกันกับเอกนั่นแหละครับ
ได้มาแบบนี้เนี่ยสุดยอดชอบอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย มันลุยก็ไม่เท่าไหร่หรอกเราไม่ใช่สายลุยเนาะเราสาย
บรรยากาศ
เราไม่ใช่พวกขาเก่งเหมือนพวกขาพวกข้างหลังเก่ง
สุดๆไปเลยบรรยากาศเล็กหน่อยเล็กหน่อยขนม นมพร้อม นมนมมาพี่โอ๊ค
เอาขนมให้เด็กๆหน่อยเอาไหม
แก
ยังไงกันนะ อ่ะไอ้ลูก
ต้องเอานม
เอามาอีก
เอาแกนมหุ่นทึง
อ่ะเอาไปแฝงข้างบนนำโอเค อ่ะแบ่งกัน
เด็กหน่อย เจรจานะครับ
โอ้เขายากเขายากถ้าไม่มีไม่ซื้อทัวร์มายาก
นี่นี่หน่อยเด้ออ้ายเด้อเอาเอาเอา
เอาเอาเอานี่ด้วยเอา
เอา
คาราบาวกิน
หลายอย่างนี่เด้อเป็นเสบียง
ไปกินแกงเอาไอ้
สุดยอดละสุดยอดลาวก็ไทยเป็นพี่น้องกัน หักหักแพง
หักแพงกัน
นี่ดูแลธรรมชาติให้พวกเราเนาะอ่ะ โชคดีโชคดี ไอ้ ไอ้ขอบใจเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าขอบใจขอบใจ
ไอ้ก็
ค่อยสิเมื่อแล้ว ลงเฮือนแล้ว
เออประมาณสองที่สองที่เอาไว้บ่เลยโอ้ได้แล้วเราทำ
ไปชมน้ำตกครับ ไปกันต่อ
ไปเลยเสียกายไปเลยไปเลยนำไปเลยกาย อย่าให้มันติดติดแล้วมันมาพยศบัง
โอ้ดิน
ลงเลยลง
โอ้
คันเฮามาเฮาสิไปเฮ็ดเรื่องไปกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงหยังจังได
กระทรวงเอียงก็ แถลงข่าว
ในเก่าการท่องเที่ยว
อืม สมบูรณ์ครับป่านี่
น้ำต้นไฟก็เรียกว่าส้มพึ่ง
โอ้ดูน้ำนะครับ ใส
ต้นเปื่อยต้นเปื่อยเปื่อย มันมัน
เฮียเฮียเฮีย
ว่าไงว่าไง
เอกเอก
ตามไปอยู่ตามไปอยู่
น้ำเขียวเลย
มันเขียวปุ๋ยใช่ไหม
สามเขาบอกเขามาสามโล โอ้ไมโครสิบโล โอเกตรถใหญ่
จอดรถไปตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็เดินไปครับ
กลับหลังได้
ครับครับอันนี้คือแขก หัวหน้าเผ่า หัวหน้าเผ่า
หัวหน้าเผ่า เออ มูฮามูแพงกันแต่ว่า มาเรียนมาเที่ยวที่จริงแล้วตั้งใจของไปจังหวัด แต่เพิ่นว่ามันทางสไลด์ เข้าก็ได้ เลยพากันปรับแผนมาใหม่ ว่าใจไปเปิดเป็นทางท่องเที่ยวแต่ว่าเป็นยังมาเปิดเดียว
ได้
หนามาไหม
วันนี้ก็กล้าเกี่ยวมา ดีเฮ็ดทางมาหนึ่งคนเขาก็เลยหยุด คนเตาทางแห้งแล้วก็ติดดำเนินต่อนะครับ
ขึ้นหน้าแบบ
เลย
ตามไปหุ่นเลย เอาเกาะมา
โอ้ทีเด็ดครับ จอด